ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีแก้ไขอาการปวดหลังหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ ส่วนใหญ่จะปวดบริเวณเอวนะครับ กระดูกข้อต่อนะครับ กระดูกสันหลังประมาณข้อที่ 4 5 6 นะครับ สาเหตุเกิดมาจาก 1 นะครับ นั่งต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆนะครับ 2 ยกของหนักบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ระวังตัวนะครับ จึงมีอาการปวดขึ้นนะครับ ถัดมานะครับวิธีการแก้ไขนะครับ เราย่อตัวลงนะครับ เอามือจับหน้าขาไว้ทั้งสองข้างนะครับ ตามตัวอย่างเราค่อยๆยืดตัวขึ้นนะครับ ยืดตัวขึ้นนะครับ ค่อยๆยืดตัวขึ้น นับ1ถึง30 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 พอครบ 30 แล้วนะครับ ก็ยืนขึ้นนะฮะมือออก แล้วก็เราเริ่มทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ นับ1ถึง30 พอหลังจากนั้นนะครับ อาการจะค่อยๆดีขึ้น พอรุ่งเช้าอาการปวดก็จะหายไปนะครับ วันนี้ผมได้นำคลิปดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ